สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่าน วันนี้ยินดีต้อนรับสู่ช่องลิลลี่คนผู้ให้แต่เป็นตาฮักนะคะ วันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งค่ะ เป็นวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน7นะคะ เป็นวันวิสาขบูชานะคะ ซึ่งในอดีตนั้นในสมัยพุทธกาลองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ทรงประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ในวันนี้นะคะ ใต้ต้นสาระนะคะ ต้นสาระที่ลิลลี่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นต้นไม้ในสมัยพุทธกาลนะคะ ค่ะซึ่งตามปกติแล้วนะคะ จะเป็นวันเพ็ญขึ้น 15ค่ำเดือน6นะคะ แต่ปีนี้หรือปีไหนที่มี8 2หนนะคะ ก็จะเลื่อนเป็นวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน7ค่ะ
พ่อ เนาะมาอยู่ล่ะ เลยสิมาเวียนเทียนแรง วันเพ็ญเดือน6เด้อ วันทางพระพุทธศาสนาเฮา ตักบาตรหยาดน้ำให้พระพุทธเกตุงวันทากิโลปิตมานังอธิอันตภูตังปัญญาปฏิปัสสลิโตสิตวาโมเนนโทตันเตสัสสะภวตุเตสยมังคลานินันโทปนันทหุสขังวิโหทังมเหติงโอเตนะเทละหุสเกนะธรรมปยันโตเยทุปเทสวิธินาสิตวะโมเนนโทตันเตสัสสะนิโมขังสุขังอธิกเมยนันโล สาปัญโยมหา กรุณิโกนันโทหิตายสัพพปานินังโพเรตวาปารมีสัพพะทิภวันตุเตภวตุสาภมังคารังราคันตุสัมปเท
อยู่กับผู้ใดนะครับ ในช่วงที่ ผมยังบ่ทันเข้ามาดำรงตำแหน่งนี่บ่ฮู้ว่า ใบตาตั้งวัดนี่ มันบ่เห็นนะครับ เพราะว่าวัดเฮานี่เคยตั้งวัดมาแล้ว มีแต่ใบให้สร้างวัด แต่ว่าใบตาตั้งวัดนี่บ่มีนะครับบ่ฮู้ว่ามันเสียหายไปในวางระหว่างใดผมก็ บ่สามารถที่นำหาได้ เพราะฉะนั้นนะครับ ขอแจ้งว่าต้อง ดำเนินการก็คือต้องไปให้ทางสำนักพุทธออกว่าใบรับรองให้นะครับ ออกเอกสารรับรองให้เพราะว่าเพิ่นก็ฟังธงเลยว่าเคยตั้งวัดมาแล้วแต่ใบตาตั้งนี่อาจสิหายนะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้นะครับก็ได้ดำเนินการเป็นที่เรียบร้อย ได้ บ้านเลขที่แล้วนะครับวัดโพนศรีเฮา นะครับก็คือ บ้านเลขที่237 นะครับ อันนี้คือบ้านเลขที่วัดนะครับเด้อ 237 บ่แม่นบอกเลขเด้ 237 นะครับ ก็คือเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นทางการนะครับ ได้มีบ้านเลขที่แล้วในขณะนี้นะครับ ผมก็ขอประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับทราบนะครับ ในเรื่องบ้านเลขที่วัด
มื้อนี้ได้หยังมาจังหัน
โอ้ หลายอย่างอยู่ มีข้าวต้มขนม เนยไปซั่นแหละ
ต้มไก่บ่
ต้มไก่ ต้มไก่ก็มี หัวไก่ก็มี หาอยากหากินตามบ้านนอกบ้านนานั่นแหละ มาวัดก็ได้ หาธรรมชาติบ้านเฮา บ้านนอกเฮา
เรียกว่าแกงเห็ดซั่นดอก
โอ้ เห็ดยังบ่ออก รออีกจักมื้อสองมื้อเห็ดน่ะ
ค่ะ มื้อนี้ลิลลี่สิมาถือโอกาสอวดเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบอวดเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ลิลลี่ไปวัดนะคะ ได้มีโอกาส ใส่สไบผืนนี้ สไบผืนนี้นะคะ อายุก็เกือบ 80 ปีแล้วนะคะ เป็นสไบของพ่อนะคะ ที่เพิ่นใส่ ยายแม่คุยให้ฟังว่า ตอนเพิ่นมาจีบยายแม่ เพิ่นก็ใส่สไบผืนนี้มาเนาะค่ะ ลิลลี่ก็เลยมีความภาคภูมิใจนะคะ ที่ได้มีสมบัติที่เป็นสมบัติแห่งความหลัง เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดนะคะ ลิลลี่ก็จะเก็บรักษาไว้นะคะ คือแบบว่านี่เป็นผ้าลายขิดนะคะ เป็นของไอ้พ่อตอนยายแม่คุยให้ฟัง ตอนนั้นลิลลี่ไปเปิดตู้เก็บของนี่เห็นก็เลยจับมา ยายแม่เห็นตอนยายแม่ยังจำความได้เนาะ ยายแม่ก็ว่า อย่าเอาสไบข่อยไปใส่เด้อ เพิ่นว่า ของไอ้พ่อเจ้าเด้ ของพ่อเจ้าแต่สมัยมาคุยกับข่อยเพิ่นน่ะ ทีนี้ก็ยิ่งสนใจยิ่งอยากได้นะคะ ก็เลยเอาไปใส่นะคะ เอาไปใส่ ใส่ไปวัดไปวา ใส่บาตรนะคะ เป็นสิ่งที่มีค่านะคะ แต่ว่า แต่ก่อนน่ะสวยนะคะ ลิลลี่ก็ซัก เอาไปซักแล้ว สีก็เลยตกนะคะ เพราะว่าเพิ่นย้อมของ เพิ่นย้อมจากเปลือกไม้จากหยังของโบราณเนาะค่ะ สีตกแต่ก่อนนี่ อุ๊ย อันนี้ลิลลี่ก็บอกว่าภูมิใจเนาะค่ะ ที่มีสิ่งที่มีค่าไว้ในมือเนาะค่ะ <laughs> ค่ะ จบเนาะ <laughs>